สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ G-Folk Teach-Test อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ เป็นการทดสอบของสมาชิกกีตาร์โฟล์กของเรานะฮะ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายธนศักดิ์จิตตรีพิชชื่อเล่นชื่อจูเนียร์ครับ
น้องจูเนียร์นะครับเรียนกับ G-Folk มาแล้วกี่คอร์สแล้วครับ
5 คอร์สฮะ
5 คอร์สแล้วนะครับ หลังจากที่ เรียนกับเราแล้วมีการทดสอบในการเรียนชั่วโมงแรกไปแล้ว แล้วก็ จบคอร์สที่ 1 ก็ทดสอบไปแล้ว หลังจากนั้นก็มีการรวมกลุ่มให้น้องจูเนียร์ได้มีโอกาสได้หาประสบการณ์การแสดงบนเวที โดยการให้ไปรวมกลุ่มกับวง
พิงกี้พิก
Pinky Pig นะฮะ ก็แสดงมากี่เวทีแล้วเนี่ย
เท่าที่นับก็ 2-3 เวที
2-3 เวทีแล้ว แล้ววันนี้ก็เป็นช่วงที่ G-Folk กำลัง มีการจัดการทดสอบสมาชิกนะครับว่ามีการพัฒนาฝีมือไปถึงขั้นไหนกันแล้ว ในวันนี้ก็เป็นคิวของน้องจูเนียร์ นะครับ เพลงที่จะนำมาทดสอบกับครูวันนี้ชื่อเพลงว่า
เล่นของสูงของ Big Ass แต่เคลียร์เอาไปเล่น
Big Ass แล้วก็อะไรนะ
แต่เคลียร์เอาไปเล่น
วงแล้วก็ cover ใหม่โดยวงเคลียร์ แล้ววันนี้เรามา cover ของเคลียร์อีกทีหนึ่งนะเป็นเวอร์ชั่นของน้องจูเนียร์ เพลงนี้ก็จะเป็นกลุ่มคอร์ดในคีย์ D major นะครับ แล้วก็ จังหวะ ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ยากกว่าขั้นพื้นฐานนิดนึง
ก็จอที่ 5
เป็นจังหวะในแบบฝึกหัดที่ 5 ของหลักสูตรของเรานะฮะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวลองมาดูครับว่า เวอร์ชั่นของน้องจูเนียร์จะเป็นยังไง เป็นกำลังใจให้น้องจูเนียร์ด้วยนะครับ
ตื่นเต้นไม่ใช่
<laughs> พร้อมยัง
พร้อม
ขออนุญาตเป็นนักร้องให้นะ เพราะว่าน้องจูเนียร์ยังร้องไม่ได้ เพราะว่าจังหวะนี้เวลาตีจังหวะจะร้องด้วยยาก แล้วก็นักร้องหญิงเรายังไม่มีด้วย
ทำนองกัน
ขออนุญาตร้องเป็นเสียงโทนต่ำๆนะฮะลองดู พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
one two three four รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที one two three four รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงแค่ ขนาดไหน ยังไง ก็รู้เป็นไปไม่ได้ แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆก็รักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน One two three four แม้ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันไม่เพียง ว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆก็รักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน โอ้ E G อีกรอบนึงนะ ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ แต่คำว่ารัก ร้องผิดอ่ะ
ไม่เป็นไร
เอาใหม่ตรงนี้หน่อยนะ
โอเค
อ่ะ3 4
ตัดออก
ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ แต่คำว่ารักคำว่ารักเป็น B minor นะ
เอ้า
เอาใหม่ตรงนี้
เดี๋ยวตัดออกแล้วนะ
3 4 ใครก็รู้เป็นไปไม่ได้ แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ รู้ว่าได้เจอมันเธอทันที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไป จากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน โอเค โอ้ยครับโอ้โห ประคองตัวรอดมาจนได้ตื่นเต้นไหม
โอ้ตื่นเต้น
เฮ้ยทำไมเหงื่อมันเปียกเงี้ยชุ่มเลย
คือแล้วแต่นานมันจะออกอย่างเงี้ยแหละฮะ
อ๋อ
ธรรมดาของผมอยู่แล้ว
ไหนสัมภาษณ์ความรู้สึกนี่นะโอ้ตอนที่หลุดเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง
เมื่อกี้นี่แบบ ล้ออ่ะ เขินอ่ะ
เขินเลยใช่ไหมไม่เป็นไรก็ถือว่า วันนี้ก็ครูให้ผ่านนะสุดยอดเลยแล้วก็พยายามร้องด้วยนะก็ถือว่าใช้ได้เยี่ยมมากนะ ก็ซ้อมเยอะๆสำหรับ ท่านผู้ชมคง ให้ผ่านเหมือนผมนะ เพราะว่าตอนนี้ดูแล้วความตั้งใจของน้องจูเนียร์นี่เยี่ยมมากเลยนะ ฝึกเยอะๆจังหวะ แล้วก็มีเสียงคอร์ดให้มันชัดเจนมากขึ้นกว่านี้นะครับ วันนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จในการทดสอบครับ มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมหน่อยไหม
ก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ
ฮะกดเลยนะ
Subscribe
มาเกี่ยวอะไรกับตะไคร้
Subscribe Subscribe อ่ะ
<laughs> สับตะไคร้
ไม่ใช่ยอดวิว ยอดคนดูอ่ะคนติดตาม
อ๋อเหรอ อ๋อชัดๆอีกที
ยอดคนอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อติดตามและดูคลิปของ G-Folk ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
คลิปของ G-Folk นะ G-Folk แฟนเพจนะฮะเรามีแล้วใช่ไหม อย่าลืมติดตามด้วยนะครับผลงานของน้องจูเนียร์สำหรับพวกเราสองคนวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
มีแล้ว
สวัสดีครั
ขอบคุณครับ
บ
วิว
<laughs>